ໂດຍ ກັບສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ສາວແຫຼມນ້ອຍກະຊິໄປເຮືອນນ້ອງທົງພີ່ນ້ອງ. ພໍດີນ້ອງທົງກັບນ້ອງແຫຼພາກັນເຂົ້າມາຊິສວນດິນຊາຍຢູ່ເຮືອນນ້ອງທົງ ຊິເອົາອອກໄປເຮືອນນ້ອງແຫຼເນາະ. ພໍດີນ້ອງແຫຼກັບນ້ອງທົງເພິ່ນກໍມາແວ່ເອົາຫຼານໄປເລີຍ ເອົານ້ອງທິວໄປເລີຍ ໃສ່ລໍ້ຊາເລ້ງເພິ່ນໄປເລີຍພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍນຸ່ງເຄື່ອງແລ້ວກໍຊິຍ່າງໄປກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ບັດນີ້ໂດຍ ໄປສວນຫີນສວນດິນຊ່ອຍກັນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງກຳລັງເມືອ ກຳລັງຂົນ. ໂອ້ໂຫ ຄ່ອຍໆໄປນະ. ອ້າວ ຜູ້ນ້ອງທົງມາເລີຍ ອອກໄປສົ່ງຮອບກີ້ນີ້ນັ້ນ ຊາເລ້ງຕີນຮົ່ວ ເອົາລົດໄຖມາບັດນີ້. ໂຕ ຄັກໆໆ. ລົດໄຖມາຂົນດິນຊາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອອກເດີ ອ້າຍ ຖອຍລົດມາຫັ້ນເດີ ເດັກໆ. ລົດລາວແຮງບໍ່ມີເບກຫະ ລົດແຮງບໍ່ມີເບກຢູ່. ອອກເດີ ອອກເດີ ໃຜຢູ່ທາງຫຼັງຢ່າມອງດີໆ. ເຫັນບໍ່ ເຫັນ ຕຶດໆໆໆ ນ້ອງທົງຂັບລົດໄຖມາເທື່ອນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຈອດລົດໄຖກ່ອນ ມີລາງວັນຊິໃຫ້ນີ້.
ສະບາຍດີນ້ອງແຫຼ.
ສະບາຍດີ.
ເອົ້າ ຄືວ່າລົດໄປຮົ່ວ ຮົ່ວຕອນໃດ ຂາໄປບໍ່?
ແມ່ນ ອັນວິດບັນທາດໜ້ອຍໜຶ່ງກໍຮົ່ວ ພາກັນບົດເມືອ.
ເຕີ ສະບາຍດີນ້ອງທົງ. ສຳພໍເອື້ອຍແຊັດຫາຄືເຫິງແທ້ ເອື້ອຍວ່າແທ້ໆ.
ເຂົາໄປຢາກເວົ້າເລ່ນເນາະ ເນາະ ໃຫ້ກິນດີຊາຍພໍ.
ປ້າ ໂຕມັນກໍໜັກເຕີບເນາະ. ເອົາ ບັດນີ້
ມາຫຍອກກັນເລີຍໄດ້ສອງ
ສາມ ໄດ້ເລີຍເດີ.
ນີ້ ນີ້ລູກ ນີ້ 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 ຢ່າເຕັງນ້ອງເດີ.
ອີຫຼ້າຢ່າຖືກຂາກ້ອງເດີ.
ຢ່າຖືຂາກ້ອງເດີ ມາຊິຊ້ອນກັນ ນີ້ຊິຍໍຂຶ້ນກ່ອນບໍ່? ຢ່າເຕັງນ້ອງເດີ ຢ່າເຮັດນ້ອງ.
ມັນກໍເຫັນ ມັນກໍເຫັນແຕ່ອັນນັ້ນ ເຮົາຕ້ອງເອົາຫຍັບອອກມາພີ້.
ໝົດ ຝັ່ງນີ້ໝົດ ມາຢູ່ຝັ່ງນີ້. ເອົາ ຫຍັບມາອີກ ລີ້ນຳນ້ອງນີ້ ຢ່າຕີນ້ອງເດີ. ຊິຍໍຂຶ້ນກ່ອນບໍ່ນີ້? ມັນຈັ່ງບໍ່ເຂົ້າ.
ມາທາງແມ່ ມາຫັກລົງ.
ຢູ່ຫັ້ນລະເຮັດ ລົງ ມານະແມ່.
ແປັບໜຶ່ງ ເປີດຄລິບ.
ນັ້ນ ນັ້ນເດີ ນັ້ນເດີ.
ນັ້ນນະ.
ไป
ไปใส่ละปะ
ไปเอาน้องนี่
เอาว่าไปมาป้าวะ
ไปดิทางนั้นเอาน้องไปดิทางนั้น
ไปดิพูลูกไปดิพู
หนึ่งมันบ่จับก้นมันสิได้บ่
เดี๋ยวจับมาแล้ว
จับมัน
สองสาม
หนึ่งสอง
โอ้โห
ป้ามาทางไหนป้าให้ผู้ชายเข้าได้ป่ะนี่ไอ้น้องทงเลยเข้าไปเอาวิ่งเอา
โอ้โห
กราบสบายดีเด้อพ่อแม่
ว่ามันคาเชือก
โอ้มันจะครบเลยเนี่ย
พี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งต่างประเทศเนาะ
คาใส่พาน
มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องธงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เออเอาใส่ผ้าคนเฮากระหมูแท้ ใส่ผ้าดึงออกได้กระบอก
มื้อนี้ทางน้องธงก็สิมา
เบิ่งเงิน
แก่ทรายเมื่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แล้วเอาไทยนี่ออกมาผัดอันนี้มันสีเพ
ก็เอาล้อแก่เมื่อแล้วบางหนึงนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่า
เขาก็ไปทางไหนก้อนเลย
อันนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ล้อข้างแบบว่าตีนรถหัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยเอารถไถประวนมาแก่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโอเคเนาะก็ไปกันเลยพ่อแม่พี่น้อง
ไปกันเลย
ตอนนี้ก็
ไปใช่เลย
ไปใช่เลย
ไปเอาเงินทรายขึ้นนะ เอา
อันนั้นเด้อนั่นเด้อ
โอเคไปกันเลย
เป็นกำลังดังในประตู นั่นเด้อนั่นเด้อ ถ้าน้องเล่กำลังแบกกระสอบอยู่ เราบ่พอ
ค่าไพ่เมื่อกี้นี่ใช่
เอากระสอบอยู่เพื่อนสแลมน้อยซะก่อน
ของก่อย 44,000
ของเฮายังบ่ออกเลยค่ะไพ่
มีมือนั้นและมีเดือนที่แล้วนะก่อยแต่ก็70,000
ของไอ้ตุ๊กอยู่เถอะนะเดือน ลงหรอ เดือนละแสนปลาย
แค่ในจ่ายแล้วเขาบ่อยากไปจ่ายอยู่ในเมืองบ่อยากหรอก
เมื่อกี้นี่ก็ทางในแรมถามเนาะว่า
ที่จริงก็โอนจ่ายกันเลยเนาะปึ๊กเลยนะเขาก็เนาะ
ไปกันเลยนี่ไปใส่ว่าซั่นไปยออันนี้แหละ
ไปได้ไป
สบายดีอ้าวก็ปิดหลังใส่นี่เห็นยังอันนี้
โดยสบายดี โอ้น้องเหล่มาเลย
โอ้ป้าตั้งกล้อง สบายดีไอ้ล่าคนงาม
ตั้งกล้อง
เออไอ้น่ะก็บอกข่อยงามนะมันก็ไป
<laughs> เรามาเก็บไพ่แล้วก็ว่าคนงาม
บอกเลยนะ
แล้วว่า
น้องแหล่มือเอาสอบอยู่เพื่อนสแลม
จะปีเลยจีบในบอสแล้วอ่ะโอ้ยบอกเองกันเนี่ย
คือเอามาน้อยแท้
สบายดีน้องแหละ
คือสอบบางหลายหนึ่ง
บอกว่าเอามาหลายๆเด้อเอามาเบิดนั่นเพิ่นว่าเอามาเท่านี้
คือกระสอบเบียร์นะบ่
เอาเบิดหันรถแหละ
เอามาเบิดนั่นจังกะ
คิดว่าจะปกพักจะได้
ยอมมามันเพื่อนมาพัง
ไปเอา
บ่ได้ปกมันโตเป็นคือสอบปูนนี่ก็มีแล้วก็โตแบบนี้เอามาเบิดรถกับสอบนะ
มาอีก
ไปเอาอีกก่อนค่ะ
เออไปดูนี่ ดูยัง
มาได้อทง
บัดนี้มันคือสูงกว่าเก่าแท้
โอเคเนาะขอให้พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็
ไปรีบไป
เมื่อกี้นี่ยังเป็น
สิพากันไป
ซาเล้งรถไทยได้ปะเนี่ย
ยอขึ้นก่อนเนาะยอ ทรายขึ้นก่อน ตัวที่ตักแล้ว
กับไผ เอากับอีดีอะไรอีดีมันหูเลย ไป
เป็น
มาเบิดเลย
ไปเอาไหมไปสิไปลินบ่
อีดีมันบอกไป
เอาขึ้นจ้ะ
เอา
รอดกับไปเก็บเอารถ
ไปคนเดียวก็ได้บ่มีใครอยู่หรอกเมื่อนั้นนะ
ไปโลด
เออบนชวนแล้วฮันเด้ไปเลย
อยู่ในเดินหาเก็บเอาโลด
เกี่ยวเบิดรถเดินนั่นพักแล้วนะ เพราะแต่ยังแข็งงานพักแล้วก็พอ
เอาอันกะ คลิปนี้กะตั้งไว้ให้ภาพมันบรรยายแล้ว
มันแดดมันไกล ตั้งใกล้ให้บ่เห็นคน
เราจะ
ให้
เด็ก เอาดีๆ ทำเลิศนะคุณเลย
ตั้งเป็นอะไรอันนั้นนะ
ตั้งเรียนๆกันเลยเลยเป็นหลายๆบ่ล่มดอกเขาขึ้นไปใส่หลายอันแล้วก็ซึ้งกันได้
บ่ล่มบ่
ไปฮอดแล้วก็แก่มันท้ายมาแล้วก็ปะถอกลงถอกลงแต่แท้ก็ถอกบ่ได้ดอกมันต้องได้ของใน
แต่บ้าคอยาวนะเพื่อนพี่น้องเขาเอิ้นนะ เอา
เวลาว่า
อย่ามองเด้อระวังไอ้ฮะเอ้ยหัวมันฟาดเด้อ
ไปไปไป ย่างไป ไปกันย่างน้ำลัง
อย่างยังลูก
หายอเดี๋ยวปลาไหลย่อเห็นบ่ปลาไหลย่อเลย ที่ได้ซ่า หายอเดี๋ยวโอ้เบิ่งสิย่อก้นนี่
เอาย่อ ย่อก้น ยังคง ยังคง
ย่างก็ได้เนี่ย
ใครเลยดึงแต่ก็มันทม
ดึงหยัง
ดึงแต่นางแล้วออกไปเป็นแบบนั้นเลย
เอาเปิดสิเนาะ
เออเอาจากหมดเออให้น้องย่างอยู่หั่นแหละ
เออใครแม่ใครฆ่าบอกนะเขาย่านกูแล้วเสียบไปแล้วหมดแล้ว
ทางน้องตกเด้อ
แบบซ้ายบุพ่อเนาะ
อ่ะสบายดีกล้องไอ้ทง
สบายดีเลย
สบายดีเด้อสบายดี
เอาตอนนี้สอบมา
สบายดีไร
ยังมันสบายปะ
หัวยังนะ
สบายดีเลยเด้อยู่นี่อ่ะยาแล้ว
บ่ไปยังสบายมันมือบ่ไปยังดอกดีกว่าบ่สบายเลย
เอาตัวใดนี่แต่ก็เอาไว้สิย่อก้นนะเก็บไว้
เอาหนักวันนี้ห้องบ่สบายเลยแล้ว
เอายกก่อนยกก่อน ยกหนัก ปลาเจ้า ดีนะที่เป็นแพ้กันซาเล้งเอ้ย
มันไปใส่เครื่องนึงใส่เนื้อ
เขาเอาใส่เครื่องหนึงแล้วเขาจังนั้น
ตักขึ้นไปใส่
คุณเอาน้องไปลินมืออื่นไว้มันบางกล้องนะนะ
ละ
พี่ลิมบ่ต้องห่ม
ประตูประตูข้างหน้าเห็นไปปิดเลย มาพร้อมกัน
มาพร้อม
โอ้ย
โอนเอาลงหลุมหุ่นดิ นี่เอามองห่มๆนี่นะให้ลูกอยู่นี่นี่ตู้ เอาพาน้องล่มเลยนะ
เออน้องเล่น
ສຽງໃຜ?
ສະບາຍດີ ກໍຕະດີ.
ຮະ?
ໂອເຄ
ສຽງປ້ານາງບໍ່ຈັກ.
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ເຮົານີ້ແຫຼະ
ເມື່ອຍບໍ່?
ບໍ່ເມື່ອຍເລີຍ.
ບໍ່ເມື່ອຍເລີຍ.
ນາງເອກ
ກະແຈຕົວນີ້
ແມ່ນບໍ່ວະ? ບໍ່ແມ່ນ ນ້ອງລິງ. ນາງເອກພະເອກກຳລັງຈູງແຂນເຂົ້າຫ້ອງ.
ແມ່ນ້ອງແກນີ້
ຕົວໃຫຍ່ເດ້ຕົວນີ້.
ອ້າ ມັນແກະອອກມາເລີຍ.
ມາແກະໄດ້ ຍັງວ່າໃຫ້ຈອດໃຫ້ ໃຜມີກາວນະ ຈອດ.
ເຮົາບໍ່ມີກາວ ຖ້າເຮົາມີກາວເຮົາຈອດແລ້ວ.
ແລ້ວເບິດຊິເນາະ.
ເນາະ ເຮົາ
ກາວຮ້ອນ ກາວກະຊ່າງ.
ປ້າ ນ້ອງແຫຼມັນຄືດົນແທ້ວະ.
ກໍຍັງບອກແລ້ວ ນ້ອງແຫຼກັບນ້ອງຕຸກໃຜຈະມາກ່ອນກັນ.
ມານະ ເອີຍ ສະມາ
ໂອ້ ເຄິ່ງສອບກໍພໍ ໃກ້ຊິເຕັມແລ້ວ.
ບໍ່ ເຄິ່ງ ເຄິ່ງແລ້ວ ເອົາຂຶ້ນໄປພຸ້ນ.
ບັດເອົາລົງ
ເອົາລົງກໍລາກມາກໍໄດ້ດອກ ບໍ່ຍາກ.
ບອກເລີຍເນາະ.
ເຮົາຢືນເບິ່ງຊິຄືບໍ່ ມາເຮົາຊວນນະ.
ອັນເດ້ຊວນ
ສອງສ່ວນ ຜູ້ໃສ່ລົດໄດ້ນີ້.
ໂອ້ ສາມສ່ວນ.
ຊ້ອນໃສ່ໂລດນີ້ ສອບດຽວກັນໃຫ້ມັນເຕັມໄວໆ. ຕຳນີ້ກໍໜັກເລີຍໄດ໋ນີ້ ຍົກຂຶ້ນນະ.
ເອີ ເລີ່ມແຕກຈະໂດນແຫຼະ ມຶງຢ່າມາ
ສຽງລົດຈັກ ໄດ້ຍິນສຽງລົດຈັກແລ້ວ.
ເອີ ເດ້ ມັນແຕກຈະໂດນແລ້ວ.
ພໍຊັ້ນ
ພໍແລ້ວ ຍົກຂຶ້ນໄດ້ ເອົາຂຶ້ນກ່ອນຊະນີ້ ເປັນມັນຕັນທາງກັນ.
ບັກເທວກູມັນເດັດ
ຢຽບຄັກປານນັ້ນ.
ອັນນີ້ມັນອອກແຕ່ລົດແລ້ວ ມັນເອົາເຂົ້າບໍ່ໄດ້ ຍັງບໍ່ໄດ້
ພໍແລ້ວມັນໜັກ.
ມັນໂຕສະໂກ
ມາຂຶ້ນກ່ອນພີ່.
ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ. ມາລຸ້ນກັນວ່າລົດຄັນນີ້ຈະເປັນຂອງໃຜຄັບ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ນ້ອງແຫຼຄັນນີ້ນະ ຟັງສຽງນີ້.
ຈື່ມັນສຽງພຸ້ນ ນ້ອງແຫຼ.
ໂອ້ ນ້ອງແຫຼຄົນງາມ.
ມາທຳໄມ ມັນຊິຂາດໄດ້ເກືອບຕ້ອງ
ເອົານ້ອງລົງແດ່.
ອ້າວ ຂຶ້ນແລ້ວກໍຢາກລົງ.
ນີ້ເອົານ້ອງລົງແດ່ ຕອນນັ້ນແລ້ວ ເຈົ້າຢາກເຫາະຂາມໄປ.
ມານີ້ກໍແລ່ນໄປແລ້ວ.
ມາກໍໄປ
ພາໝາໄປອີກນຳອີກ.
ເດ້ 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 ດຽວຊິເບິ່ງຄືລາຄາຕະກ້ອງເດີ.
ເທວ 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 ເທມານັ່ງຫຼິ້ນພີ້ນະເທວ.
ແຕ່ມັນຂາດອັນນີ້ນະ.
ເອີ ເທວນີ້ດີນີ້ແຫຼະ. ຕັ້ງໄວ້ເນາະ.
ຕອນນີ້ນ້ອງທົງກັບນ້ອງແຫຼເພິ່ນກຳລັງສານນະພີ່ນ້ອງ ສານແຕ່ທາງລຸ່ມຂຶ້ນໄປ ບັດນີ້ມັນຈັ່ງບໍ່ແຕກອອກມານອກກອງດິນຊາຍ ຈ້ອນຂຶ້ນເທິງບັດນີ້ ຈ້ອນຂຶ້ນໄປໃສ່ຮູບຕົວນັ້ນ. ໂນ່ກໍໄດ້.
สอบก็ใหญ่ซะเหลือเกิน
สินักขนาด
ย่อจนบ่อยากขึ้น อ้าวบัดนี้น้องลินเพิ่นจับสอบให้อ้ายเพิ่น ใกล้สิเต็มรถแล้วฮะก็ได้เรียนหนึ่งแถวหนึ่งแถวที่สองแถวที่สาม
มันไปน้ำก้อยโลกคุณนะ รู้ยังเกี่ยว
กระสอบ
เป็นอะไรน้ำก้อยมัน
ใหญ่ สอบพอไอเที่ยวมาแต่โรงงาน มันใหญ่ ย่อจนบ่อยากขึ้นพู้นแหล้วฟู
นี่ปะ เดี๋ยวมันก้อนกูชอบ
มันหนักกับบ่เต็มมาสำนั่นแหละ
เอาชอบเอา
หลาจากเพิ่นแหงสบายดี
สบายดี
พากันมาอั่นซ่าน ดินทรายซอยน้องธงและก็น้องแหล่พี่น้องเอ้ย
บอกเขาเห็นเขา คนเต็มล้อเขาเลยมาเบิ่งว่ามี
<laughs> เพิ่นมาแวะชวนเอาเฮาอยู่เฮือน มาเอาลูกเฮามานำใส่ล้อมา น้องธงไปอุ้มเอาน้องเทวมา มาชวนกันมาซ่านซอยเพิ่นว่า เพิ่นกำลังคนออกไปพี่น้องนั่งท่าอยู่นี่ก็ได้ ท่าเพิ่นมาซะก่อนเนาะบัดนี้พี่น้อง
น้องอีหลายไปถึงน้องนี่เลยเอาใช่น้อง เมื่อวานนี้พาเราใส่สูง
อันนี้บอกว่าส่งบอนซื้อว่าซบเอาอะไรเอาเลยนะ
บอยอีกตัวหนึ่งค่ะ
ตัวนี้
คือชิ้นเลยตัวไหน
ได้ซองโตบ่
สามตัว
อยู่ใช่
บ่มีส่งหนุ่งเลยเท่าไหร่
ชื่ออยู่ใช่
ซื้ออยู่บ้านหนึ่งคนสิ
โตเท่าไหร่เลย
ตัวละ 10,000
เออพอนุ่งอยู่ได้ตัว 10,000สิว่ายังเฮากับนุ่งเครื่องนุ่งแต่ชุดมันอัน
แม่น แบบว่าเฮานุ่งแต่โต๊ะเก่านะอะไรบัดนี้มัน
แต่กี้พุ่นแหละนุ่งเครื่องเพิ่นเอาให้ พอได้เฮ็ดเวียก
เวลาเขาย่างเนี่ยมันก็เป็นพอยนะมันก็เริ่มขาดออกนะ
แม่นแม่นแม่น
นุ่งแต่โต๊ะเก่าแล้วก็สามโต๊ะมือ
<laughs>
ละโต๊ะสลับ
ป้าหอมนี่ปะนาง ปะนางมาแต่เตาถ่านอะไรได้เพิ่นก็มาพี่เลย
ว่ากับคนเดียว
ป้า เมาหยัง
จ้าขอบคุณ
เมาแดดบ่
ขอบคุณขอบคุณสบายดีกับว่าสบาย
เออขอบคุณ
สบายดี
ดี
เอา
สบายดี
เราห้องเพลงจะไม่ได้ยินใช่บ่
เออสบายดี
แล้วก็ขอบคุณเลยเนาะ แล้วว่าคิดว่า <laughs> ยอมรับว่าเสียงดี
สิร้องเพลงสิร้องเพลงให้ฟังเพลงเศร้าๆเลย
เศร้าเป็นยังวะ
เพลงสาวๆเพลงสาวนั่นได้หัวอยู่เติดๆ
คือยิ้มอยู่
อกหัก ยัง
เพลงเฉาวันยิ้มไปเปื่อย
มันยังตักเอาตักเอาบริท้าบุตรย่อเลย
เออจนเต็มหูจนล้น
มา มาก็กูนี่
<laughs> มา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 เอายกยก
บ่ได้
ฮะ
เจ้ามาตำลังจะกันย่อเลย
โอ้ย
จำไม่ได้
อาเทียวจับให้บ่าวหน่อย
กูมาทีหลังกูกินทีหลังมามามาอย่าหาเรื่องทายโลด
มาทีหลังกูกินทีหลัง
มามามา
อ่ะสบายดีปะนาง
โดยสบายดี มา
มา
ไป
นี่
ปะนางมาคน
อ่ะยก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 
โอ้ยหลักเงินกูบัดนี้
ย่อคนเดียวปะนางมาคนเดียวมาหากันมานี่
ห้อยบ่ได้ดอกเสียเปรียบหมู่เนาะ
เสียเปรียบหมู่เออเจ้าย่อคนเดียว
เออ มา
อย่าเห็นละอย่าต้อง
เอ้ ย ของจิบจิบมาแหละ
ของจิบจิบยังเอิดหมูอยู่
มาจ้ะ
อ่ะเด้เด้ดิเพิ่นเฮ็ดหยังผู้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  ผู้
มาแล้ว
บอกแล้วตั้งไกลพูด
<laughs> สอบลูกสอบตัวนี้มันพ้นถึกแล้วเอาไหมเอาไหม
โทรมาเนาะ
คือเว้ามันเสียงมันแท้เสียงมันแท้
จังแม่นบ่แค่ไอ้คนนั่งเขาก็ทอ
ปาดโทอารมณ์ดีแท้เนาะ
เออรังกาทั้งเออดาเสียงเอียงคอ
ปาดโทซ่อนแบบนี้ก็บ่เมื่อยแล้วเนาะมันมีบรรยากาศค่ะวะ
บ่จำเป็นบ่จำเป็น
<laughs>
ปิดถิ่มเลยเฮาบ่ของบ่จำเป็น
เจ้าปิดทิมแล้วก็โทษอีก
เราโทรกระซัง
บ่แม่นผู้บ่าวบ่
เออโทร
ผู้บ่าวบ่จัก
โทรมาดูไลน์เฮาก็ว่าโรคจิตเนาะ
<laughs> คอเซ็นเตอร์บ่
มันก็ยังโทรมา
แกล้งคอเซ็นเตอร์แท้
เออ เจ้าก็หับแล้วก็บอกเขาว่าเออค่าเวียกอยู่เด้อตอนนี้
เด้อไปขอหลับ
<laughs> เขารับสายก่อนวะ
ขอหลับสายก่อนเด้อจ้า
หลับแล้วก็บอกว่าสุดท้ายแล้วก็มาแล้ว
แกล้งคอเซ็นเตอร์โทรหาปะนางเลยป้าเสียเต็มเลยบ่นี่ พอดีแล้วเอาขึ้นเบิดคู่เอาขึ้นเบิดคู่คนนี่ได้อยู่ดอกอุ่นใจแต่มีเวลานะกระสอบใหญ่นี่
โอ้คอยย่อมาได้คอยเจ็บมาได้ท้องย่อพี่ย่อพี่
อ่ะยังมาจ้ะ
ใกล้ลายทง
เอาใกล้รถไถบ่ป้าเต้าหนึ่งสองยอก้นยอดัก
เอามันตักให้มันค่ะคือไปจับตักนี่
จับดิน
คือไปตักมาส่วน
ชวัด
ตัวนี้
ให้น้องกินเทื่อละน้อยเด้อ กล้องน้องทงคือแจ้งค่ะคือว่า
ตายช่วย
เขินเลยรถยามันเบิดเด้อ
พี่น้ำมาดึงพวกเนี่ยพี่
พอแล้ว
เต็มเลยฮะเพราะอะไร
ไม่เป็นยังไง
เธอพูดไทยเธอพูดลาว
ซื้อน้ำแล้วเนาะเอาซื้อน้ำให้เนี่ยเอามาถึงเลย
สร้างให้ไปซื้อน้ำบนนั้นนะ
เขามีน้ำทางเขากินน้ำนะ
เอาข้าวเคี้ยวใส่เฮากับเคี้ยวตักขึ้นแล้วก็ได้เมื่อแล้วอย่าพากันไปลิ้นอันนั่นเด้อฮะ ອ້າວ ຮ່ວມດ້ວຍຊ່ວຍກັນ.
ເບິດປະໂຫຍດແລ້ວ.
ເບິດປະໂຫຍດແລ້ວ ກິນແລ້ວກໍทิ้ง ຮຶບ ຮຶບ.
ເກັບເອົາໄປໃຊ້ໃໝ່.
<laughs> ກິນແລ້ວກໍทิ้งว่ะ.
ຜູ້ໃດເລີຍ? ຮະ?
ປ້າ ທາງນີ້ມີແຕ່ເສື້ອສີແດງເລີຍ ສາມໄອ້ນ້ອງແດງເບິດ.
ອ້າວ ຫຼັກ 3 ບໍ່ ເຮົາແຮງບໍ່ເຄີຍໄປຫຼັກ 3 ຊ້ຳບັດນີ້.
ຫຼັກ 3 ໃກ້ຫຼັກ 4 ຫຼັກ 4 ໃກ້ຫຼັກ 5 ຫຼັກ 5 ໃກ້ຫຼັກ 6 ໃຊ່ໄໝ?
<laughs> ເອີ ໃຊ່ໄໝວະ?
4
ຫຼັກ 3
ຫຼັກ 3.
ເອີ ລົງຄິວແລ້ວ ຫຼັກ 3.
ຫຼັກ 3 ມາແລ້ວ ມັນກໍຢູ່ໃນພຸ້ນ.
ຕາຍກູ.
ຄິວຢູ່ໃສລະບັດນີ້?
ເອີ ລາວກໍ
ຄິວລົດເມ.
ຫຼັກ 3.
ຫຼັກ 13 ມາເດນີ້.
ຫຼັກ 3.
ຫຼັກ
3. ຫຼັກ 3 ກໍຢູ່ພຸ້ນແລ້ວ ຢູ່ຄິວລົດພຸ້ນແລ້ວ.
ຫຼັກ 3 ໃກ້ຫຼັກ 5.
ຕະຫຼາດໃຫຍ່
ຕະຫຼາດສະຫວັນສອນໄຊ.
ຕະຫຼາດໃຫຍ່.
ໝົດຕົວນີ້ເດ້.
ທິດຫຼອດບໍ່?
ປາກຄືແຂງແຮງເດ້.
ເອີ
ເຮົາບໍ່ເຖົ້າເຂົາກໍຕອບເລີຍ.
ແນວຄົນຍັງແຂງແຮງຢູ່ເດ້ນີ້ ຜູ້ມີແຕ່ຜູ້ແຂງແຮງ.
ຄິດວ່າເຖົ້າບໍ່ ບໍ່ໄດ້ທັນເຖົ້າເດ້ນີ້.
ບໍ່ແມ່ນສັນຍານໃນບໍ່?
ຮະ? ອີຫຍັງກໍ
ສັນຍານມີແຮງມາບໍ່ມື້ກີ້ນີ້?
ສົງໄສສັນຍານມີແຮງນະ.
ໄຟມື້ກີ້ເດ້.
ໃຊ່ບໍ່?
ເອີ ໄດ້ເຫັນກໍມີແຮງໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ຜູ້ບ່າວເກັບເຂົ້າໄຟເຖາະ.
ແຊບເດ້ເນາະ.
ເຫັນຜູ້ບ່າວໄວລຸ້ນມານີ້ກໍມີກິນເຂົ້າແຊບແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ຈີບໄດ້ແນມໜ້າກໍເອົາວ່າຊັ້ນ.
ຄລິບນີ້ຫານປ້ານາງກັບອັນນີ້ຫານມາຍົວະກັນເສີຍໆເດີ.
ຄັນເຫັນໜ້າລຸງພົງເລີຍ
ເດີ FC ເອີຍ.
ຫຍອກກັນ.
ຫຍອກກັນພີ່ນ້ອງ ພໍມີ ພໍບໍ່ເມື່ອຍ.
ພໍມີເນາະ ກຳລັງໃຈສູ້ຕໍ່ວ່າຊັ້ນ.
ແມ່ນເດ້.
ມີແຮງສູ້ຕໍ່ເລີຍເນາະ.
ແນວມີແຕ່ຜູ້ໂສດເນາະ ຜູ້ບ່າວມາເກັບໄຟຟ້າກໍຂອງເພິ່ນເດ້.
ເຮົາບໍ່ຖາມວ່າເພິ່ນຈະມີແຟນຫຼືບໍ່?
<laughs>
ເຮົາລະບໍ່ໄດ້ຖາມວ່າລາວມີຫຍັງນະ ມີແຕ່ຖາມ
ປ້າ ຫຼຽວທົງ ລູກຫຼານເຈົ້າ
ປີມາເລີຍທົງ.
ໂຕພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຕັມແລ້ວບາດນີ້ຜູ້ ນ້ອງໝາ <laughs> ມານ້ອງແຫຼກໍມານຳ ເຕັມລົດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູ້ ຖ້າເພິ່ນຊິອອກເມືອແລ້ວບາດນີ້.
ຕັກໄປຕັກ.
ໂອ້ ນ້ອງທົງກຳລັງຕິດລົດຊິເມືອແລ້ວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຈັບໄວ້ເດີລະນ້ອຍ.
ມື້ອື່ນມາອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ຍັງຢູ່. ວ້າໂຕ ຜູ້ໃດຊິເມືອແລ້ວບາດນີ້ ໄປ ເຮົາກໍຊິເມືອຄືກັນຫັ້ນແຫຼະບາດນີ້. ມື້ອື່ນຈັ່ງມາຊ້ອນຊ່ອຍເພິ່ນໃໝ່. ລົດທີສອງພີ່ນ້ອງ ລົດທຳອິດນັ້ນຊາເລ້ງ ຊາເລ້ງກະຕີນຫົວສຳພໍລະ ເຮົາລະທ່າ
ມາ
ໄປເມືອບາດນີ້. ເອົາຂາຕັ້ງກ້ອງໄວ້ລະ ຖືໃຫ້ນີ້. ໄປ ໄປ ໄປເມືອບາດນີ້.
โอ้ เพิ่นสิอัดประตูเลย โดยสำหรับคลิปนี้สาวแหลมน้อยก็มาแต่เฮือนน้องธง ย่างมาแล้วกับป้านางหั้นแหละพี่น้อง อ้าว ขาตั้งกล้องเอื้อยหล้าบ่ สิไปส่งเอื้อยหล้า พัดแบกมาเลย ย่างบ่ได้จังหอยลาว
ถือมือเฮือนล่ะ
อ้าว ป้านาง ปิดคลิปแน่ สบายดีเด้อ
โอ้ย สบายดี
เออ สบายดีเด้อ เมือเฮือนก่อนพี่น้องเอ้ย
รถไถกะเมือแล้ว
รถไถกะเมือแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย สบายดี
สบายดี พากันเมือเฮือนก่อนบัดนี้